สวัสดีครับ ผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปประยุกต์การนำชุดตัดรางสไลด์มาแทนเครื่องเลื่อยวงเดือนนะครับ วันนี้มีลูกค้าต้องการไม้อัด สิบ มิลนะครับ ตัดเป็นพื้นเตียงนะครับ ขนาด สาม ฟุต ทีนี้เราไม่มีโต๊ะเลื่อยวงเดือน เราก็เลยมี ชุดตัดรางสไลด์ตัวนี้แหละครับ มาเป็นตัวประยุกต์ตัด ซึ่งกรณีนี้ก็ไม่มีบ่อยนะครับลูกค้าขอด่วนนะครับ ขอให้ช่วยตัด แล้วก็ ตัดโดยใช้เนี่ยแหละครับ ชุดตัดรางสไลด์ แล้วก็ประยุกต์กับแขนนะครับ เพราะว่ามีจำนวน สามสิบ แผ่นนะครับ ครับ ตรงนี้ความยาว หก ฟุตครึ่งนะครับ เราก็ตัดที่ความยาวก่อน อสังเกตว่าเราจะใช้ชุดแขนตัดหรือว่า parallel ตัว parallel guide นะครับ ที่เราประยุกต์ทำขึ้นมานะครับ การทำอย่างนี้จะทำให้ตัดได้เร็วแล้วก็ จำนวนมากๆเนี่ยดีนะครับ เพราะว่ารวดเร็วสะดวกแล้วก็เท่ากันนะครับ การตัดตรงนี้ผมตัด สาม แผ่นนะครับ ครั้งละ พอเราตัดเสร็จแล้วก็ เอาไม้หนุนนะครับ เพื่อที่เวลาเราจะตัดชุดต่อไปเนี่ยของเลื่อยเอ่อใบเลื่อยก็จะไม่โดนแผ่นด้านล่างนะครับ ครับสำหรับตัดตรงนี้ต้องขอบอกว่าเฉพาะอ่าเป็นงานเฉพาะกิจนะครับ ไม่ได้ทำบ่อยนะครับ
ดึงออกหน่อยดึงดึงให้เห็นเออดึงดึงไม้ออกนิด
อย่าลืมนะครับ เราให้ความสำคัญกับสุขภาพแล้วด้วยนะครับ ตัดไม้ก็ใช้ผ้าปิดจมูก แล้วก็ใส่แว่นตา หรือว่ามีผมที่ยาวก็ใส่หมวก หรือว่าการใส่หมวกนั้นก็ช่วยทำให้ขี้ฝุ่นนั้นไม่ ใส่ผมเราได้นะครับ เมื่อกี้เราตัดด้านความยาว หก ฟุตครึ่งไปแล้วนะครับ โดยการตัดออกฟุตครึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็มาตัดด้าน สาม ฟุต โดยการตัดออก หนึ่ง ฟุตนะครับ อันนี้เป็นไม้อัดมาตรฐานนะครับ สี่จุดแปด ฟุตนะครับ
คนเดียวเลย ไม่ต้องวัดไม่ต้องวัดไปเลยเออหยิบมาตัดเลยคนเดียวเลย อ่า ไม่ได้เลยไม่ผมจะถ่ายตรงนี้ นั่นแหละคนเดียวเลยดึงได้ปะ อ่าต้อง
สำหรับพื้นเตียงจริงๆอาจจะมีขนาดมาตรฐานขายกันนะครับ สำหรับบางร้านแต่ของเราตัวนี้ไม่ได้เอามานะครับก็เลยมาตัด เป็นขนาดสามฟุตแทนให้ลูกค้านะครับ ส่วนที่เหลือฟุตหนึ่งลูกค้าก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับโดยไปวางต่อกันให้เป็นสามฟุต แล้วก็เศษทั้งหมดก็ให้ลูกค้าไปนะครับ การใช้ชุดตัดรางสไลด์นี่ข้อดีคือท่านสามารถทำงานคนเดียวได้นะครับเพราะว่าบางทีตัดไม้แผ่นใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่สะดวก แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ครับก็สำเร็จลงแล้วนะครับสำหรับการตัดไม้ พื้นเตียงนะครับจำนวนมากอันนี้คือสามสิบแผ่นนะครับ ในระหว่างถ่ายทำก็มีลูกค้ามาซื้อตัว ชุดรางอลูมิเนียมนะครับเป็นรางบานเลื่อนเนี่ยนะครับแล้วก็ตัดด้วย เลื่อยตัดองศานะครับตัวนี้เป็นของเจ็ตนะครับ ผมก็ ใช้มาด้วยกันกับเขาเนี่ยแหละครับประมาณ สี่ห้า ปีแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นใบตัดอลูมิเนียมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบฟันนะครับ ครับก็เป็นการประยุกต์เล็กๆน้อยๆของเรานะครับที่มีอยู่ในการขายหน้าร้านนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม